สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าบำนาญแห่งชาติบำนาญ สามพัน บาทมาแจ้งกับผู้สูงอายุทั่วประเทศให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับบำนาญแห่งชาตินั้นก็ผลักดันกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้โครงการนี้สำเร็จและเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานของผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่อายุ หกสิบ ปีนะครับก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพคนละ สามพัน บาทเพราะว่าที่ได้อยู่หกร้อยบาทมันก็กินไม่ถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับหากรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับนักวิชาการผลักดันยังไงผู้สูงอายุนะครับต้องได้คนละ สามพัน บาทหกร้อย บาทที่ได้นะครับมันก็กินไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับให้มาแต่บอกว่าให้ใช้อย่างประหยัดมันก็ทำไม่ได้นะครับโดยเพจบำนาญแห่งชาติก็ได้โพสต์ข้อความว่าพ่อแม่ลุงป้าน้าอาส่วนใหญ่ในประเทศนี้ทำงานหนักมาทั้งชีวิตมีความปรารถนาให้ลูกหลานได้กินอิ่มนอนหลับตื่นตีห้ากลับห้าทุ่มเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ละคนทำงานมากว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีทำงานทั้งวันทั้งคืนได้ค่าจ้างวันละ สองร้อยถึงสามร้อย อยากที่จะอดออมแต่สิ่งที่ตามมาคือการเป็นหนี้นอกระบบที่ทบต้นทบดอกมาทั้งชีวิตตึกสูงใหญ่โตสนามกว้างทั้งหลายชนชั้นอย่างเราสร้างขึ้นมาจากอิฐจากปูนลูกหลานที่อพยพมาจากต่างจังหวัดมาเป็นแรงงานก่อสร้าง ที่กินข้าวจากชาวนาที่ทำงานหนักมาชั่วนาตาปีแต่ชีวิตกลับมีแต่หนี้สิน แม่ค้าที่ทำงานในตลาดเข็นรถผักเปิดร้านข้าวแกงบางคนทำงานบริการพนักงานนวดที่ทำงานมาทั้งชีวิตมาหล่อเลี้ยงประเทศนี้แต่ชนชั้นปรสิตที่อยู่ในรัฐสภา กลับปฏิเสธกฎหมายบำนาญแห่งชาติมาแล้วกว่าห้าฉบับโดยข้ออ้างที่ว่าเป็นไปไม่ได้ทางการเงิน เวลาชนชั้นมองตัวเลขที่เม็ดแต่เรื่องความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้จะขอขึ้นค่าอาหารกลางวันให้เด็กน้อยจากยี่สิบบาทเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดบาทต้องหอบแฟ้มมาเป็นพันๆหน้าเพื่ออนุมัติงบเพิ่มหัวละหนึ่งบาทแต่วันที่พวกเขาอยากจะซื้อเรือดำน้ำจ้างตำรวจสลายคุมฝูงชนเพียงแค่เขียนขอมา สองสาม หน้ากระดาษเงินกว่าหมื่นล้านก็หายไปหรือได้รับอนุมัติสำหรับพวกเขามันเป็นแค่ตัวเลขแต่สำหรับพวกเราการปรับขึ้นเงินมันคือชีวิตมันคือเลือดเนื้อสสในสภาบางคนอาจมองว่าเรื่องนี้เป็นเกมของพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามอยากไปผลักดันเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่านี้แต่ไม่มีสิ่งใดที่สำคัญมากกว่าชีวิตเลือดเนื้อของปู่ย่าตายายที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องตำรวจที่ไม่เคยอยู่เคียงข้างประชาชนทหารยศนายพลที่ไม่เคยรอเงินตกเบิกแต่กลับเจียดเงินมาให้เราเพียงแค่หกร้อยบาทต่อเดือนและบอกให้พวกเราพอเพียงจำยอมกับเศษเงินเพียงเท่านี้ แล้วเหตุใดทำไมบำนาญแห่งชาติถึงยากเย็น เหตุผลอันดับแรกคือพวกเขาไม่เชื่อว่าคนเท่ากัน พวกเราที่เป็นประชาชนเลยมานั่งหน้าสภา แต่ในรัฐสภามูลค่าพันล้าน ให้อภิสิทธิ์ชนไม่กี่ร้อยคนได้เข้าไปนั่ง และบอกให้เราพอใจกับเงินหกร้อยบาท ถ้าหากถามว่าเมื่อไรเราจะได้ สามพัน บาท ต้องย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่มีใครเชื่อว่าประเทศนี้จะสามารถรักษาฟรี ล้างไต ผ่าตัดหัวใจฟรี แต่เพราะพี่น้องรุ่นก่อนต่อสู้กันมาจนทำให้เราสามารถรักษาฟรีได้ และเมื่อประเทศมีการเลือกตั้ง มีการแข่งขันทางนโยบาย เมื่อเรากดดันด่านักการเมือง จึงทำให้เกิดการแข่งขันเชิงนโยบาย จนทำให้เกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ มาสานต่อด้วยการจ่ายเบี้ยแบบขั้นบันได ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครเชื่อว่าประเทศนี้จะหาเงินมาได้กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี มาแบ่งให้ผู้สูงอายุได้ทุกคน อยากชี้แจงว่าถึงแม้ว่าเราจะต่อสู้มาเป็นสิบกว่าปียังไม่สำเร็จ เป็นสิบกว่าปีที่ล้มเหลว ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่จากวันนี้ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรเราจะกัดไม่ปล่อยกับร่างนี้พรรคการเมืองไหนที่เคยหาเสียงเคยพูดไว้ เราจะกัดไม่ปล่อย และช่วงนี้รัฐบาลกำลังอ่อนแอ เราอยากให้ช่วยกันส่งเสียง ถ้าเราชนะครั้งนี้ลูกหลานของเราจะกล้าลุกขึ้นมาส่งเสียงเพื่อต่อสู้ร่วมกัน ถึงจะตอบไม่ได้ว่าเมื่อไร ถ้าเราลุกขึ้นมาต่อสู้และตั้งคำถามในเรื่องนี้ เราจะมีโอกาสได้ แต่ถ้าเราไม่สู้ เราจะไม่มีทางได้อะไรเลยนะครับ ก็ต้องน่าชื่นชมนะครับกับหลายกลุ่มหลายภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดันบำนาญ สามพัน บาทให้เป็นจริง เพราะว่า หกร้อย บาทที่ได้อยู่มันก็ประหยัดใช้ไม่พอแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรอะไรมันก็แพงนะครับ ยังไงก็เพื่อยกระดับชีวิตของผู้สูงอายุในบ้านเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ